แค่พลอยนี้ก็
ตาจะแบบ
กระเด็นทีก็หาไม่เจอ
ห้าเจ็ดเล็กเลยนะ เอามา
ห่วงนี่
กระเป๋านี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
ไหน
พี่คิดว่านู่นอะกว่าพี่จะ
ตอนนี้มัน
นี่แหวนคอลเลกชันใหม่ผมนพเก้านะครับทุกคน
สี่ผมมีแล้ว
อ่า นี่ผมผลิตแหวน ผมสร้างแหวน นะครับ
ดูข้างในบอลสลับ
แหวนนพเก้าคอลเลกชันใหม่ พี่แล้วเราเอาอะไรปิดอะเคลือบอะคริลิกไว้เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
มันจะบอลข้างหน้ามันจะหลุดไหม
ไม่
ไม่หลุดใช่ไหม
ครับ
ไม่หลุดค่ะอันนี้พี่ทั้งล้างตืดเช็ดแอลกอฮอล์ติด
พี่ต้องปัดเงานะ
เช็ด
อย่าให้มันเป็นด้านๆนะ ให้มันใสกิ๊กเลยนะ
ครับผม
อันนี้มันเราหยอดอะไรปิดไว้เนี่ย
ไหนอะ
เราหยอดอะไรใสๆปิดไว้
เอ่อเป็นเรซินค่ะ
เป็น เรซิน
แล้วก็ไม่ไม่หลุดใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่หลุด
ต้องขัดให้เงาให้เงาแวบเลยนะ
เป็นแค่กาว
เรซินหยอดเรซินปิดใช่ไหม
ถ้าขัด ถ้าถ้าขัดร้อนมากมันจะมันจะมัว
มันจะมัว
เอาเหรอ
จ้ะ
ใช่ครับถ้าเจอความร้อนมันจะมัว
แล้วมันจะอยู่อย่างนี้ไปตลอดเลยเหรอหนึบเลย
ครับ
ไม่มีหลุด
ไม่มี ยกเว้นเอาไปเป่าไฟ
ถ้าเผาไฟหลุด
ตอนนี้คือจะแกะนี่คือ
เป่าไฟหรือเป่าหรือเป่าไดที่เขาใช้เป็นเป็นไดร้อนอ่ะ
แกะไม่ออก ไดอุตสาหกรรมค่ะ
ได ที่เขาแลบอะไรพวกนั้นอันนั้นไม่ได้
ตัว ตัวแหวนเป็นเซรามิก
ใช่
แตกไหมเนี่ย
ไม่แตก
ก็ถ้าไม่ดีมีแต่น่าจะพลอยแตกอย่างเดียว
ใช่
พลอยกระเด็นพลอยกระเด็น
กระเด็น
พี่พี่ต้องไปแก้เรื่องกาวนะเนี่ย ต้องแก้เรื่องกาว เรื่องกาวหยอด
นี่แบบ เยอะไม่ได้อะ
หืม อะคริลิกก็คือมันเป็นแก้วกระเบื้องนะ
หมายถึงตัวแหวนเหรอเป็นเซรามิก
เซรามิก
เซรามิก อ๋อ นี่เป็นเซรามิก
ใช่ค่ะ
เซรามิกก็คือแก้วหรือกระเบื้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้อง
อืมจับจะจับ
แค่ที่ผม
เทสเทส
ใช่ไหมบอกแล้วว่า มือแม่น
ฮะ
พี่นี่แกะมา ดูเล็บ
เหรอ
เล็บนี่แบ่ง
พอๆกับเก้า
พี่นี่
ออกนะเล็บแกะถึงเล็บแบ่ง
ได้เดี๋ยวพี่ไปโยนเดี๋ยวพี่ไป test
ไม่ต้องไปโยน
พี่ต้องชนะ <laughs> ก็นั่นนะ
แต่ว่าให้ให้ให้ test
ใช่เราต้อง
test ให้ดูความแข็งแรงเฉยๆแต่ว่าไอตัวผมผมซีเรียสมากเลยคือไอตัวพลอยอย่าหลุด
ต้องอ่ะ จ้ะ
เพราะว่าถ้ามันหลุดง่ายนะพี่ มันจะมีปัญหาเยอะคือต้องมานั่งตามซ่องซ่อม
ใช่
บางทีลูกค้าเขาจ่ายตังค์อะ แล้วเขาไปใส่เงี้ย เกิดวันข้างหน้าหลุดเงี้ยเขาโหเฮียกูเพิ่งซื้อมาเองหลุดแล้ว
อ่า
มัน fail พี่เข้าใจไหม
ใช่ใช่พี่
เออสำคัญ
พี่ถึงไม่ได้อยากไอ้นี่ไง
เหมือนเหมือนกุชชี่อ่ะ ผมซื้อมาแม่งใส่จันยนวันนี้แม่งไม่มีหลุดเลยไม่มีหลุด
นี่
มันเป็นทองตอกไง
ไม่ใช่ body มันเป็นพลาสติกด้วยซ้ำ
มือเดียว
body ของเราเป็นอะคริลิก
ใช่
กับอันนี้
ใช่ครับ
ของกุชชี่ body มันเป็นพลาสติก
ใช่
ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่หลุดเลยแน่นปั๊บเลย
เขาเจาะง่ายกว่านี่แข็งกว่า
แล้วทำไมเราไม่ใช้ body เหมือนเขาอ่ะ
ไม่ต้องบอกคนอื่นนะผมซื้อพระมานะ
ถ้า body พลาสติกอ่ะ
แต่เขาไม่ใช่พลาสติกหรอกมั้งผมว่า
เดี๋ยวเขาว่าเฮ้ยมหาเทพเกลือรวยว่ะ
มันเป็นเนื้ออะไรสักอย่างเนี่ย
มันเป็นเนื้ออะคริลิกล่ะค่ะเป็นเนื้ออะคริลิกที่เหมือนตัดป้ายอ่ะ
เหรอ
ที่ป้ายหนาๆอะแต่ว่าเขาใช้ ซี เอ็นซี
ขอบคุณครับ
กัดไง
มาแล้วนะครับ วันนี้พี่มาส่งผมกี่วงเนี่ย
ร้อยกว่าวงยังเหลือซ่อมอยู่
ร้อยกว่าวงเลยเหรอ โอ้ส่งน้อยจังไปพอขายเลยพี่ ลง TikTok ก็หมดแล้วร้อยกว่าวง ไม่ทันได้หายใจเป่าพุดเดียวหมดแล้ว
นะ โอ้โห
โถเอ้ย
ถูก
ส่งแค่นี้มันน้อยมากๆเลยอะ
พี่ก็อยากส่งให้ได้เยอะหรอก
เออละเอียด
แต่มัน
ประกอบแบบประกอบอยู่หลายวันมากเลยเนี่ย
ประกอบหลายวัน เพราะว่าห่วงเราก็ชุบดีที่สุด พอเอามาห่วงเหมือนมันชุบแข็งมา พอใส่ลงไปอ่ะ ห่วงมันไม่ให้ตัว มันพอยืดกับกับที่ยืดไซส์อ่ะขาดแตกเป๊ะ พี่ก็ไม่ส่งอ่ะพี่ก็
เพราะ เพราะต้องให้ตึงถ้าไม่ตึงมันจะไม่สวย
ไม่สวย
แล้วมันฝุ่นมาจากไหนเนี่ย
ฝุ่นมาจากพี่นี่แหละ
ไม่ได้เนี่ยพวกงานก็ไม่ได้พี่ข้างในมันไม่เรียบร้อย งานต้องเก็บให้เรียบร้อย วงเท่าไหร่ครับอืมวงเท่าไหร่ครับ ยังไม่ได้ตั้งราคาเลยพี่ ยังไม่ได้ตั้งราคาเลยเพิ่งสั่งผลิตพี่ เพิ่งสั่งผลิตครับพี่ เพิ่งสั่งผลิต
ส่งมาทำไม
เพิ่งสั่งผลิตนะครับ เพิ่งสั่งผลิต ผมจะปล่อยแหวนคอลเลกชันนี้ไงนพเก้า อ่า ผมสั่งผลิตมานะครับ ยัง ยังไม่ได้เปิดขายเลยนะครับ รอเปิดขายทีเดียว ต้มเดียวไปเลย
รูปยอดเลย
อืม ตัว test ตัว test ตัว test
ใช่ ให้ดูทุกไซส์
ทำไมมันฟรี
ทำไม
พี่ลวด
ทำไมเขาทำลงล็อกเป๊ะเลยอะพี่ ของพี่มันยังมีดุ้งอะลวดมันดุ้งอะ นึกไหมมันดุ้งอะมันไม่พอดีอะมันแบบ มันยึกยึกอะมันงอนึกไหม
มันเป็นคลื่น
มันเป็นคลื่นนะมันดุ้งมองตาเปล่าก็เห็นแล้วมันดุ้ง
มันเป็นคลื่น
มันดุ้ง เนี่ยดุ้งหลายอันเลย
ไซส์
มันเป็นคลื่นนะ
ไซส์เจ็ด
มันเป็นคลื่นใช่ไหม
อืม
มันไม่เรียบอะ
ไซส์เจ็ดกับไซส์แปดปัญหาอยู่ตอนนี้
แต่แต่แต่ที่ไม่
อืม
ไซส์เจ็ด
ไม่ค่อยเรียบร้อย
ใช่
เนี่ยคือเป็นเป็นคลื่นหมดเลย
เจ็ดกับแปด ที่จะเจอปัญหาลวดเยอะสุดคือเจ็ดกับแปด
แล้วแล้วพี่ไปไปแก้ยังไงใช้วิธีแก้ยังไงใช้เงินไปสิลวดเงินน่ะ
ใช่
พี่ก็ยอมเพิ่มต้นทุนเนี่ยตอนนี้คือ
เปลี่ยนแล้วครับ
อ๋อ
อันนี้มันเป็นสแตนเลสนี่เปลี่ยนแล้ว
รีเดี๋ยว
ใช้เงินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออมันเป็นคลื่น
รีดลวด
ใช้เงินห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันจะมันจะนิ่มแล้วมันจะเวลายืดมันจะ
อ่ะผสม แล้วถ้าพี่ใช้เงินผสมอลอยเหลืองอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ตอนนี้คือตอนแรกที่พี่แจ้งคุณอันว่าใช้เอ่อตัวอัลลอยยี่สิบเหมือนตัวหัวเสือไม่ได้เพราะมันดึงลวดไม่ได้มันแตกเป็นเสี้ยน
ใช่ครับ ไปรีดไม่ได้รีดเลยมันแตกมันแข็ง
อืม
ตอนนี้พี่ก็ให้เขาอ่ะพยายามหา
อืม
ว่าเปอร์เซ็นต์มันต้องเท่าไหร่มันถึงจะดึงลวดได้
ต้องอยู่ประมาณสี่
อืม
เพิ่ง
สิบสี่สิบห้า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เราไม่ได้ถือมาเนาะตัวลวดใหม่
อันนี้ได้เป็นสีเหลืองเลย
แล้วก็สีเหลืองเลย
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ล็อตนี้
ตอนนี้มันยังไม่ไม่ไม่ได้มันต้องเอาเป็นเนี้ย
ไม่งั้นพี่ก็ต้องเปลี่ยนลวด
ตรงนี้เพราะว่าเราเราปล่อยของออกไปทีมันต้องเป๊ะๆเลย
คือลวดสแตนเลสเพราะความแข็งแรงอะของชุบเนี้ยได้
มันยืดยากมันมัน
ใช่แต่
ใช่มัน
ลวดมัน
มันยืด
ไม่ยืด
แข็ง
โห แล้วยิ่งชุบมาอบแข็ง
พอชุบปั๊บมันแข็งกว่าเดิมอีก
แข็งแรงแบบ
ดามทองได้กลิ่นไอเหมือนใส่แหวนเวอร์ซาเช่ใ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 ช่ครับใช่ครับ
แบบ